ฝรั่งนี่ฉันเริ่มใช้โฟร์ทรีมาได้ปีกว่าๆแล้วค่ะ ความแตกต่างคือเห็นได้ชัดว่าเขาออกลูกดีมาก แตกออกดอกดีมากผลผลิตดีมากค่ะ แล้วก็จากเมื่อก่อนคือปีหนึ่งนี่รายได้ไม่ถึง สี่หมื่น แต่ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็นสามรอบรอบละ สามหมื่น ค่ะ ก็ปีหนึ่งก็สามครั้งค่ะ รสชาติฝรั่งเขากรอบขึ้นผิวฝรั่งเขาขาวขึ้นกรอบแล้วก็หวานขึ้นแล้วก็เนื้อไม่แน่นเนื้อฟูค่ะ ก็ดิฉันก็ใช้มาก็แต่ก่อนเคยฉีดทุกเจ็ดวันตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือแค่สิบห้าวัน เพราะว่าเขาออกดอกดีมากเขาติดลูกดีมากค่ะ ใช้โฟร์ทรีมาก็โอเคค่ะ ยอมรับว่าดีจริงๆค่ะ ปีหนึ่งนี่หลักแสนต่อหนึ่งไร่โอเคอยู่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมเดินทางมาถึงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอำเภอท่าตะเกียบมาพบกับเกษตรกรที่ทำเกษตรผสมผสาน มีสวนกล้วย มีปลูกต้นหมาก มีนาข้าว มียางพารา และข้างหลังผมนี่ครับ สวนฝรั่งนะครับ แปลงไม่ใหญ่ สวนฝรั่งแปลงไม่ใหญ่ แต่สวนอื่นแปลงใหญ่นะครับ ที่โฟกัสแปลงฝรั่งเพราะว่าเกษตรกรท่านนี้ประทับใจจากการใช้โฟร์ทรีและบูสเตอร์นะครับ เรามาชมความประทับใจจากเขากันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับผู้ชมด้วยครับ
นางกัญญากรพรหมพิทักษ์ค่ะ อยู่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
อ่าทำเกษตรผสมผสาน
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีมะม่วงกระท้อนหมากมะพร้าวที่เน้นหลักก็คือฝรั่งค่ะ
ฝรั่ง แล้วก็เห็นบอกว่าทำสวนยางด้วย
ใช่ค่ะก็ปลูกใช่ค่ะ
แล้วก็ เสาร์อาทิตย์ก็มีเปิดช็อปเล็กๆอ่า
ค่ะ
ดูแลนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่ไหนนะ ไปดูที่
อะไรน้ำตกบ่อทราย
น้ำตกบ่อทรายก็เอาผลผลิตไปจำหน่าย
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะเห็นบอกว่าผลผลิตที่สวนคือไม่ใช่สารเคมี
ใช่ค่ะ
ปลอดสารพิษ
ใช่ค่ะ
โอ้ฝรั่งนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะปลอดสารค่ะ
เห็นบอกว่าพอเอาโฟร์ทรีฉีดแล้วผู้บริโภคเขาชอบมาก
รู้สึก รสชาติมันกรอบมันจะแน่นเนื้อมันจะกรอบค่ะแล้วมันจะหวาน
อ่ะ อ่ะ รสชาติมันดีขึ้น
ดีขึ้นเลยค่ะ
อันนี้ฝรั่งพันธุ์อะไรครับ
กิมจูค่ะ
ฝรั่งกิมจู พื้นที่การปลูกใช้เท่าไหร่ครับตรงนี้
ไร่หนึ่งค่ะ
ประมาณกี่ต้นเนี่ยที่ลง
สามร้อยต้น
สามร้อยต้น เขาบอกว่าฝรั่งนี่ต้องดูแลใส่ใจละเอียด มันต้องห่อผล ต้องแต่งกิ่ง ต้องตัดหญ้า
ใช่ค่ะเหมือนทุกวันน่ะไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
ไม่มีเวลาว่างเลย
ไม่มีเวลาว่างอยู่กับกับฝรั่ง
แต่เสาร์อาทิตย์เราก็ต้องไปเฝ้าร้านเหมือนกัน <laughs> ถ้าเราดูแลเขาดีๆเนี่ย
ใช่ <chuckles> ต้องไปขายของอะค่ะ
ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะเป็นพืชที่ให้เงินได้ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ใช่
ขอให้ขยันตัดแต่งกิ่งทำรุ่นแล้วก็ห่อ
ใช่มันต้องตัดแก่งทุกอาทิตย์เลย
เออ
คือเราต้องตัดยอดเพื่อให้เขาแตกดอก
ๆ ใช่ๆ เพราะว่าถ้าไม่เด็ดยอดเขาเนี่ย ไม่อั้นยอดเขาเนี่ย เขาก็จะไหลไปเรื่อย ไม่ยอมติดดอกติดลูก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็ใช้วิธีการเด็ดยอดโดยพื้นฐานของการปลูกฝรั่งทั่วไป
ใช่
แล้วก็เห็นบอกว่าพอเริ่มเอาโฟร์ทรีมาใช้เนี่ย เห็นบอกว่าใช้ประมาณเกือบปีในปีนี้นะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะก็
เป็นยังไงบ้างฮะ หลังหลัง
ก็รู้สึกว่าเขาติดดอกตลอด
ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยฝรั่งมันก็จะออกดอกเรื่อยๆ
คือ
ไม่เต็มที่
ใช่แต่ก็คือว่าเราเคยเก็บผลผลิตจากที่แบบว่า เอ่อ สองสาม เดือน หรือบางทีเราเก็บไปครั้งหนึ่งแล้วเราต้องรออีกประมาณ
อืม
สามสี่ เดือนน่ะค่ะ เราจะได้ห่อผล
อ๋อกว่าจะได้อีกรุ่นหนึ่งก็ใช้เวลานานหน่อย
ก็จะได้อีกรุ่นหนึ่งใช้เวลานาน แต่ตอนนี้ก็คือเรา คือได้เก็บขายทุกวัน
อ๋อ แต่หลังจากใช้
ตอนนี้
โฟร์ทรี แล้วเนี่ย
ใช่
เราสามารถบริหารผลผลิตเราออกไปสู่ผู้บริโภคได้เร็วขึ้น
ใช่ค่ะ
มากขึ้น
ใช่ค่ะ เรามีผลผลิตให้ลูกค้าตลอด
ซึ่งเมื่อก่อนนี้บอก สามสี่ เดือนถึงจะทำได้รอบหนึ่งแต่อันนี้ก็คือ
ใช่ บางทีกว่าเขาจะโต กว่าเขาจะออกดอก กว่าเราจะได้ผลผลิต
อ๋อ ก็เท่ากับว่ารายได้ก็เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นนะคะ
<laughs>
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเพิ่มขึ้น
เห็นบอกว่าตอนแรก ๆ ที่เอามาฉีดเนี่ย ฉีดบ่อยมาก เพราะว่าผลผลิตแรก ๆ อะไม่ค่อยเยอะเท่าไร
ใช่ค่ะ ทุกเจ็ด
แรกๆ
วันเลยค่ะ
ฉีดทุก เจ็ด วัน
ค่ะ
แล้วหลังจากฉีดทุก เจ็ด วันเนี่ย ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นครับ?
เอ่อ มัน ความแตกต่างมันขึ้นนะ ผลที่มันออกลูกมา แล้วก็การออกดอก
อืม
แล้วรสชาติ
อืม
แล้วเขาจะฟู เนื้อเขาจะฟู ลูกผิดสีผิวฝรั่งเขาก็จะขาวขึ้น
ผมกำลังจินตนาการเลย ฝรั่งผิวสวยผิวขาวขึ้นเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ลูกฟูขึ้นเนี่ย
อือฮึ
ใครที่ทานฝรั่งแล้วถ้าเกิดว่ากัดไปแล้วมัน มันแข็งหรือมันนิ่มเกินไปมันก็ไม่น่าทานเนาะ
ใช่ค่ะ
มันต้องกรอบๆฟูๆ
ฟ
แลู้วสำคัญก็คือถ้ากิมจูเนี่ยผิวมันต้องเกลี้ยงๆนวลๆหน่อยถึงจะอร่อยแสดงว่าถูกใจผู้บริโภค
ๆใช่ค่ะ ใช่ ก็คือไปไม่พอกัน
ไม่พอขาย
ใช่ <laughs>
<laughs> อันนี้คือความประทับใจนะครับ แล้วเห็นบอกว่าแรกๆฉีดทุกเจ็ดวัน พอมันออกมาเยอะเนี่ย
ใช่ ลด <chuckles> ดันไม่ไหวค่ะ
ไม่ไหว
สิบห้า วันครั้ง
เพราะว่าดูแลสวนสองคนเองนะฮะ
ค่ะ
กับพี่ผู้ชาย
ค่ะ
ก็คือช่วยกันดูแล ปรากฏว่าพอฉีด โฟร์ทรี บ่อยๆเนี่ย อ่า แล้วก็แต่งกิ่งเด็ดยอดดีเนี่ย ผลผลิตมันเยอะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยลดความถี่ในการฉีดจากเดือนละ สี่ ครั้ง เหลือแค่เดือนละประมาณ สอง ครั้ง
สอง ครั้ง
จาก เจ็ด วันครั้งเหลือ สิบห้า วันครั้งเลยนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันไม่ไหว ดอกมันออกเยอะ
โอ้โห นี่น่าเสียดายเงินที่หายไปเหมือนกันนะ <laughs>
<laughs> แต่ว่าถ้าเกิดออกเยอะมาก เราก็ไม่ไหว เพราะลูกเขา
ลูกมันก็จะไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ ไม่โตมันรสชาติมันก็ไม่ได้อีกนะ
เออ
เพราะมันดึงความหวานของกันและกัน
ใช่ ๆ ถ้าเราทำจำนวนเยอะเนี่ย เขาเรียกว่าคุณภาพมันอาจจะลดลงแต่ถ้าเราทำจำนวนน้อย
ใช่ ใช่
แล้วก็ดูแลเขาเต็มที่เนี่ย คุณภาพรสชาติ สีกลิ่นเนี่ย มันจะสมบูรณ์กว่า
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าทางนี้ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีด้วยใช่ไหม
ไม่ใช้ค่ะใช้แต่
เน้นปุ๋ยอินทรีย์
อินทรีย์
อ๋อ แล้วก็ฉีด โฟร์ทรี ซึ่งปลอดภัยอยู่แล้ว
ใช้ ใช่ค่ะ
สารเคมีเห็นบอกใช้น้อยมากเลยใช่ไหม
น้อย น้อยค่ะ นาน ๆ ทีครั้งหนึ่ง
อ๋อ
คือบางครั้งที่แบบว่าเขาเป็นโรคที่มันระบาดหนัก แค่นั้นเอง
อืม เห็นเมื่อสักครู่นี้คุยกันก็คือ ถ้าเจอปัญหาเรื่องเชื้อราจริงๆเนี่ย ถึงจะไป ไปหยิบไปยืมไปใช้สารเคมีกำจัดเชื้อราแต่โดยปกติก็
ใช่ค่ะ ไม่ได้ฉีดเลยค่ะ
อืม
จริงๆ ก็ไม่ฉีดเลย คือเน้นอย่างเดียว ก็คือฉีดฮอร์โมนให้เขา เพื่อกระตุ้นให้เขา ลูกเขาสวย
อืม ก็คือการฉีดพ่น
ค่ะ
โฟร์ทรีบูสเตอร์เป็นประจำ
ค่ะ
จาก เจ็ด วันครั้ง ขยับมาเหลือ สิบห้า วันครั้ง เพราะว่าทนแรงกดดันไม่ไหวผลผลิตมันเยอะนะฮะ
ค่ะ
โอเคนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่ประทับใจจากการใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี Booster กับฝรั่งกิมจู หลังจากใช้มาแค่ช่วงปีแรกก็เห็นความเปลี่ยนแปลงคือผลผลิตเพิ่มขึ้น
เห็น ขึ้น ขึ้นแล้วรสชาติเปลี่ยน
จากเคยได้บอกว่า สาม เดือนเนี่ยทำรุ่นทีแล้วก็เห็นบอกว่าทำฝรั่งขายแต่ละรอบก็ประมาณแค่ สองสาม หมื่น
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่ารอบมันเร็วขึ้น
รอบเร็วขึ้นคือ
ปีหนึ่งก็เก็บได้ประมาณ สาม รอบ
สาม รอบ
บอกท่านผู้ชมได้ไหมครับว่ารอบหนึ่งเก็บได้ประมาณสักกี่บาทครับ
รอบหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ สอง เกือบ สามหมื่น ค่ะ
สามหมื่น นะครับ
สามหมื่น ปีหนึ่งก็เหยียบแสนเหมือนกัน ค่ะ
ปีละสามรอบนะฮะต้องบอกว่าพื้นที่ประมาณไร่หรือไร่นิดๆเอง
ค่ะ
ใครที่บอกว่าหนึ่งไร่หนึ่งแสนเป็นไปไม่ได้ ตรงนี้ครับ เกษตรอินทรีย์แค่ฝรั่งอย่างเดียวนะฮะ ถ้าเราดูแลดี หนึ่งไร่หนึ่งแสนทำได้ไม่ยาก ผมว่าเกินแสนก็คงทำได้ไม่ยากใช่ไหมครับ
ไม่ยากค่ะ
มีอะไรฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านฝากได้เลยครับ
ก็อยากให้แนะนำให้ใช้ โฟร์ทรี ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ารสชาติฝรั่งเขาโอเคค่ะ เขาหวานกรอบและเนื้อฟูค่ะ แบบเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ใช้ คือมันเนื้อมันแน่น
อืม
แต่ตอนนี้เราใช้แล้วเนื้อมันฟูค่ะ
เนื้อมันฟูขึ้น
ค่ะ มันอร่อยคือไปวางตลาดไม่พอขาย
ทรงมันได้ พูดง่ายๆก็คือคุณภาพดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
คุณภาพฝรั่งดี
ค่ะ
คุณภาพเงินในกระเป๋าดีไหมฮะ
ดีค่ะ <chuckles>
<laughs> โอเคครับ วันนี้ทีมงานโฟร์ทรีต้องขอบพระคุณคุณพี่นะครับ
ค่ะ
ที่อนุญาตเข้าชมฟาร์มนะครับ
ค่ะ <chuckles>
วันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ
ค่ะ
ทุกคนลองและติดใจไว้เลย เพิ่มพลังให้พืชเติบโต